สวัสดีค่ะ พบกับช่องย่าแดงพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้ย่าอยู่ที่ตลาดศาลายา นี่กล้วยกล้วยแขก กล้วยแขกน่ากิน นี่กล้วยแขกน่ากิน กล้วยชุดหนึ่งค่ะ มีกล้วยแขก เราไปกินเล่นในรถ ได้ของตัวเองแล้วได้ของหลานละ เดี๋ยวย่าจะพาไปดูข้างใน ค่ะ นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ขนมไทยแล้วก็ข้าวเหนียว อุ้ยสังขยาอะไรก็น่ากิน นี่ฝั่งโน้นเป็นผลไม้ ดูดู อาหารสด เดี๋ยวเดินย้อนลงมา อันนี้อะไรอ่ะ แกง นี่ยำปลาดุกฟูแน่เลย นี่นี่ผักสดอยู่ตรงนี้ ผักสดอยู่ตรงนี้อีกแล้วหลังสุด นี่น้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้าอันน้ำพริกปลาร้า
หาได้ค่ะ หาอะไรคะ
น้ำพริกปลาร้า อันนี้น้ำพริกอะไร
ปลาทูจ้ะ
น้ำพริกปลาทูเท่าไหร่คะ
สามสิบ
ได้น้ำพริกปลาทูแล้วหนึ่ง นี่เขามีใส่อันนี้ด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ได้อาหารเย็น นี่ปลา นี่ผักสด เนี่ยด้านหลังจะเป็นพวกผักสดเยอะมาก หอมกระเทียม นี่ผลไม้ ด้านนี้ก็คือผลไม้ นู่นผลไม้ยาวไปข้างหน้านู่นเลย โอ้โห หอมแขกหัวเบ้อเร่อเลย หกสิบบาท หอมใหญ่ห้าสิบบาท เครื่องต้มยำ ตลาดนี่เขาสะอาดนะ ดูพื้น ผักสดเขาก็เยอะ มะนาว โอ้โห มะนาว ผักเขาเยอะมากเลยอ่ะ ร้านนี้ก็ขายไข่โดยเฉพาะ
ใส่หอยดองด้วยปะ
อาหารทะเล อาหารทะเลก็มีนะ ตลาดนี้มีครบหมด นี่ปลาทู ปลาทู ยี่สิบ อันนั้นสิบห้าบาท ดูฟักทองมีหลายไซส์หลายขนาด มีเครื่องทำกะทิสดอยู่ตรงนี้เลย มีเครื่องทำกะทิ ใบเตยมีหน้าไปต้ม ต้มกับตะไคร้กินได้สบายเลย ใบเตยเท่าไหร่ไม่รู้นะ อืมส่วนนี้หมูสด กุ้ง เออ หมูสด ไก่สด อยู่ตรงนี้ นี่น้ำพริก มีร้านนี้ร้านใหญ่มากเลยอ่ะ ร้านนี้ร้านใหญ่
ที่ที่ชลบุรี มีพวกที่ทัวร์มาลงอ่ะถ้าทัวร์มาลงก็ดี แล้วก็เหมือนกันหมด อยู่กันไม่ได้เท่านั้นแหละ
นี่ก็ทะลุ ทะลุได้เข้าทางนี้ได้เหมือนกัน เป็นปลา ปลาด้านหลังเป็นปลา ด้านหลังเป็นปลาสด ปลาปูสด กุ้งสด นี่กุ้ง นี่ปลาหมึก
วันอาทิตย์ ลองดู เพราะว่าวันวันจันทร์นะผมจะไปบางพลี เช้าอ่ะ ถ้าถ้าพี่บอกผมจะได้แวะเก้าวันอาทิตย์
ผักเขายอดชอบกินผักหอม ผักหอมเขาน่ากินมากเลย นี่ มะขามเทศ เดินออกมาตรงที่ขายอาหาร
ไปไหน
ปลาทอด น้ำพริกฟรี ปลาทอด โอ้โห กับข้าวเจ้านี้น่ากินนะ โอ้เจ้านี้กับข้าวเยอะมากเลย ผัดเนื้อผัดปลาดุก ข้างหลังนั้นก็จะไปทำ อ๋อตรงนี้ก็มีผัก โอ้ยนี่หกสิบเอง
หกสิบสองถุงเลยค่ะ
โอ้หกสิบบาทเอง ซื้อมาสามสิบห้าบาทแล้ว นี่อาหารตามสั่งเจ้านี้สงสัยอร่อยคนเยอะ อาหารตามสั่ง ย่าเดินออกมาแล้ว โอ้อาหารตามสั่งที่นี่ขายดีมากเลยอ่ะ
ชาเขียวไข่มุกก็มีนะ
อืม ย่าขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ย่าแดงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ